เงิน 3,000 บาทไม่เข้าบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เช็คสาเหตุได้ที่ไหน สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ผมก็มีข่าวสารความคืบหน้า เกี่ยวกับการโอนเงิน 3,000 บาทเข้าบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับปิดฉากไปแล้วครับสำหรับโครงการจ่ายเงินเยียวยาโควิด -19 สำหรับผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล็อตเก็บตกที่มีการโอนเงิน 3,000 บาทเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ e-money หรือการโอนเงินเข้าบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 63 ที่ผ่านมาแต่ผู้ถือบัตรบางคนเกิดความสับสนเพราะเงิน 3,000 บาทไม่เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างที่กระทรวงการคลังแจ้งไว้ครับทั้งนี้ข้อมูลจากศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหมายเลขโทรศัพท์ 021092345 เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 63 ได้ให้ข้อมูลยืนยันว่าการโอนเงินเยียวยา 3,000 บาทสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล็อตเก็บตกมีจำนวน 1,140,000 คนซึ่งเป็นผู้ที่ไม่เคยได้รับการเยียวยาจากมาตรการอื่นมาก่อนมีเพียงการโอนวันที่ 4 กรกฎาคม 63 วันเดียวเท่านั้นครับไม่มีการโอนวันอื่นๆเพิ่มเติมโดยขณะนี้ได้โอนเงินให้ผู้มีสิทธิ์จนครบ 1,140,000 คนเรียบร้อยแล้วครับ ทั้งนี้สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่ได้รับเงินเยียวยา 3,000 บาท เงิน 3,000 บาทไม่เข้าแต่เชื่อว่าตัวเองมีคุณสมบัติครบถ้วนศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแนะนำว่าสามารถตรวจสอบสาเหตุและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังได้โดยตรงซึ่งเป็นหน่วยงานที่คัดกรองรายชื่อให้ได้รับเงิน 3,000 บาทซึ่งสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02 273 9020 ในวันและเวลาราชการเท่านั้นครับเรามาเช็คคุณสมบัติการรับเงินเยียวยา 3,000 บาทเข้าบัตรคนจนอีกรอบว่ามีอะไรบ้างสำหรับผู้มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาไวรัสโควิด -19 ผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล็อตเก็บตกที่ได้รับเงิน 3,000 บาทในวันที่ 4 กรกฎาคม 63 จะต้องเป็นผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่เข้าข่ายดังต่อไปนี้ครับ 1. ต้องไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ของสำนักงานประกันสังคมโดยผู้ประกันตนตามมาตรา 33 หมายถึงลูกจ้างหรือผู้ทำงานให้กับนายจ้างที่อยู่ในสถานประกอบการหรือเป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับ 2. ต้องไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของรัฐครับ 3. ต้องไม่เคยได้รับเงินเยียวยาโควิด -19 จากโครงการอื่นๆของรัฐบาลมาก่อนได้แก่โครงการเราไม่ทิ้งกันที่ช่วยเหลือผู้ประกอบอาชีพอิสระจำนวน 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนรวมแล้วได้รับเงินแล้ว 15,000 บาทซึ่งปัจจุบันจ่ายเงินครบหมดแล้วครับ 2. ต้องไม่เป็นผู้ได้รับเงินโครงการเยียวยาเกษตรกรจำนวน 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนรวมแล้ว 15,000 บาทซึ่งปัจจุบันกำลังจะจ่ายเงินเยียวยางวดที่ 3 หรืองวดสุดท้ายในช่วงระหว่างวันที่ 15 ถึง 22 กรกฎาคม 63 ครับ และ 3. ต้องไม่เป็นผู้ได้รับเงินช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ซึ่งประกอบด้วยกลุ่ม 3 ประเภทได้แก่ เด็กที่ได้รับสิทธิ์โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุ และผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ ซึ่ง 3 กลุ่มนี้เรียกว่ากลุ่มเปราะบาง ซึ่งกำลังจะได้รับเงินเยียวยาเดือนละ 1,000 บาทรวม 3 เดือน รวมแล้ว 3,000 บาท ซึ่งจะได้รับในวันที่ 20 กรกฎาคม 63 ตามประกาศของกระทรวงการคลังครับ ซึ่งต้องย้ำอีกครั้งว่า ผู้พิการผู้สูงอายุที่ถือบัตรคนจนจะได้รับเงินเปราะบางครับ เพราะฉะนั้นเงินวันที่ 4 จะไม่โอนเข้า ต้องรอวันที่ 20 กรกฎาคม 63 ที่จะโอนเงินกลุ่มเปราะบางครับสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการที่จะได้รับเงิน 3,000 บาท จะต้องได้รับเงินจากโครงการกลุ่มเปราะบาง ไม่ใช่กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ เพราะฉะนั้นต้องรอวันที่ 20 กรกฎาคม ซึ่งเป็นกำหนดการโอนเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง ที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.ได้แจ้งไว้ครับผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุ และผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการนั้น จะต้องไม่ได้รับเงินเยียวยา 15,000 บาท จากโครงการเราไม่ทิ้งกัน และจะต้องไม่ได้รับเงินเยียวยา 15,000 บาท จากโครงการเยียวยาเกษตรกร จะถูกจัดอยู่ในกลุ่มเปราะบาง ซึ่งจะได้รับเงินเยียวยา 3,000 บาท ในวันที่ 20 กรกฎาคม 63 นี้ โดยเงินจะโอนเข้าบัญชีเดียวกันกับที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หรือบัญชีที่ได้รับเบี้ยผู้พิการครับ ดังนั้นผู้สูงอายุและผู้พิการกลุ่มดังกล่าว ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน จึงไม่ได้รับเงินเยียวยาโควิด -19 สำหรับผู้ถือบัตร 3,000 บาท ในวันที่ 4 กรกฎาคม 63 ที่ผ่านมาครับ แต่จะได้รับในเงินกลุ่มเปราะบางในวันที่ 20 กรกฎาคม 63 ครับนี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าสำหรับการจ่ายเงินเยียวยา 3,000 บาท ผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ ซึ่งทางกระทรวงการคลังยืนยันว่ามีการจ่ายเพียงวันเดียว คือวันที่ 4 กรกฎาคม 63 ขณะนี้ปิดฉากแล้วครับ ซึ่งผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีบางคนที่ไม่ได้รับเงินเยียวยา 3,000 บาท แต่เชื่อว่าตัวเองมีคุณสมบัติครบถ้วน เช็คคุณสมบัติแล้วเป็นไปตามเกณฑ์ ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแนะนำว่าสามารถตรวจสอบสาเหตุและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลัง ซึ่งเป็นหน่วยงานที่คัดกรองรายชื่อได้โดยตรง ให้ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02-273-9020 เบอร์โทรศัพท์ 02-273-9020 โทรติดต่อสอบถามในวันและเวลาราชการเท่านั้นครับ ส่วนผู้พิการและผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย จะจัดอยู่ในกลุ่มเปราะบาง ซึ่งจะได้รับเงิน 3,000 บาท ในกลุ่มเปราะบางในวันที่ 20 กรกฎาคม 63 นี้ครับ ซึ่งจะต้องเป็นผู้ที่ไม่ได้รับเงินจากโครงการช่วยเหลืออื่นๆจากรัฐบาลด้วยครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ หากมีข่าวสารความคืบหน้า ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง กดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้า และสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ